จุดเป็นไหม
จุดไม่แช่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ร่วมด้วย
พอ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  ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
ช็อกโกแลตอยากกินมั่งอ่ะไม่ให้กับ
โน่นโน่น
เดี๋ยวค่อยกินด้วยกันให้พี่ฟิวเป่าก่อน
เอา ได้แล้วได้แล้ว
กินด้วยกัน พิมพ์หลบหน่อย
พี่ฟิวแม่หนูกินอ่ะ
กินให้หมดแหละ
ให้กินหมดนั่นแหละ
อันนี้
ลง Happy Birthday to you ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา
กี่ขวบละ
เดี๋ยวจะเอาร้อง
Happy birthday to you.
มึงโยกมา
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ครบแล้วเอา
อธิษฐานก่อน อธิษฐาน
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่เกดีดีเรียนเก่งๆนะ Skibidi Toilet Toilet Toilet
บิสมิลลาห์
Happy birthday to you.
Happy birthday Thank you thank you 3 กรกฎาคม